โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมมาอยู่กับรายการ TheReverse นะวันนี้เราอยู่กับเกม ARK Survival Scorched Earth นะครับ มาใน part นี้ เราจะไปหาบ่อน้ำมัน นะครับ อย่างที่เราได้พูดกันไว้นะครับ ว่าเราจะไปหาบ่อน้ำมัน ตอนนี้ผมเล่นคนเดียวผมไปไอ้นี่มาไปเจอ ผมไปสำรวจมาแล้วอ้อนอยู่อันไหนบ้าง แต่เจอแค่อันเดียวนะ แล้วก็เรามีเครื่องทั้งหมดสี่เครื่องนะครับ นี่ ไปเจอ airdrop ทองมา เจอของดีด้วย ก็เลยจัดไป มา ก็ตอนนี้เราน่าจะทำ อะไรนะ เครื่องเผาเหล็กใหญ่นะครับ ซึ่งมันขาด มันขาดสิ่งที่มันหายากที่สุดก็คือ ซีเมนต์ครับผม ซีเมนต์ใช้ต้องหกร้อยแต่ผม craft ไว้อยู่นะ นี่ อีกร้อยแปดอันนะนี่ไง พอพอดีเลย มา เดี๋ยว part นี้เราจะไปหา บ่อน้ำมันกันก่อนนะครับ นกเราอยู่ไหนน่ะ ชื่อ ไป นี่นะครับ ทางที่เราจะไปก็ตรง bank หน้าข้ามภูเขาข้างหน้าไปนะครับว่าแสงมันแสบตาจัง มา ไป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  ผมเจออยู่บ่อเดียวนะฮะ อีกที่เหลือก็ไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหา part นี้เนี่ยแหละ ไปดู map มาแล้วนะฮะ เขาบอกว่ามันอยู่แถวๆนี้เนี่ยแหละ เนี่ยแถวๆหลังเขาเนี่ย เนี่ยมันอยู่ที่พื้นนะครับ มันจะเป็นบ่อเลย ไหนๆก็มาแล้วก็สักหน่อยแล้วกัน มันเป็น อารมณ์คล้ายๆป่าช้า แม่เจอแต่สัตว์อันตรายเออเมื่อกี้ขอโทษ นี่ไงเล่า มันมีแต่สัตว์อันตรายนะครับ แต่บอกแล้วว่ามันไม่คณามือหรอก นั่นไง ไม่ใช่ อันนั้นบ่อน้ำ จำได้ว่าเจออยู่นะ มันหาค่อนข้างยากนะไอ้อันนี้ บ่อน้ำมันมันหายาก เนี่ย หืม ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ แดกแดก นะติด ติด นี่นะครับ เราสามารถ เดินได้อย่างรวดเร็ว แป๊บนึงนะ ขอเปิด Google Map แป๊บ ให้เดี๋ยว แมปมันรีใหม่เฉยเลย โอ้โห งามไส้แล้วมึง โอ้ย เดี๋ยวต้องไปเปิดแมปแล้วแหละ มา part นี้เราก็จะหาบ่อน้ำมัน เจอหรือเปล่าก็อีกเรื่อง เอาบ่อ อุ้ยโหยเวลหกแปด ผมไม่น่าฆ่าเลย เพราะผมยังไม่ได้ลองจับเวลสูงๆเลยว่า ถ้ามาอัพเวลเนี่ยมันจะเกินเวลหนึ่งพันสิบสี่เปล่านะครับ เพราะตอนนี้หมาผมก็ตันที่หนึ่งพันสิบสี่เหมือนกัน อืม ได้เยอะนะ โอ้โห สามพัน นู่นเป็นบ่อน้ำ อืม ตบเข้าไป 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 เอ้ย เรามาหาน้ำมันแต่ได้แต่เหล็ก ปัดโถ เฮ้ย หืม หุยเหล็กหนักมาก อ่ะ ทิ้งไป โอ้ย บอกเลยว่าหนักจิมจิม อ่ะ โอ้โห เหล็ก เหล็กเจ็ดพันซึ่งไม่อยากทิ้งเลย อ่ะ ทิ้งไปสามพันแล้วกัน พอไม่ขุดเหล็กแล้ว ขุดมากไม่ดี อืม ไหนว่า ไหนนะ ผมเจออยู่บ่อหนึ่งนะ ตอนแรก มันอยู่แถวๆเขตนี้แหละ แหละมั้ง โป๊ะ แง่ม เป็นไปได้อยากได้บ่อน้ำมันนะครับ ไม่อยากไปฆ่าโกเลมมาก เฮ้ย เจอหมาลาย ไอ้ม้าลายด้วย ไหนว่า นี่ไง โอ้โห เจอเต็มเลย มา นะครับ นี่เลยหนึ่งถัง นี่ ผมมีแปลนกลับมาสร้างบ้านแถวๆนี้ด้วยนะครับ เอามาเก็บน้ำมันล้วนๆ มา อ่ะ อ้าว ไปฆ่าตัวอะไรมาแล้วเนี่ย อืม ตบไป หูย ตะขาบ อืม อือหือ ผมเป็นพวกเกลียดตะขาบ มันน่ากลัว อันนี้ไม่ได้ประชดนะ มันน่ากลัวจริงๆ มีสองบ่อ มีสองบ่อตรงนี้ ใกล้ๆเสาเสียว ไอ้เสาเขียว ตบพัว พัว เอาพัวไปอีกรอบอ่ะ มันต้องมีสิ ไม่มีเหรอ เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวผมขอมาเบิ่งหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง อ๋อ มันจะขุดมาเรื่อยๆ โอเค ก็ปล่อยมันขุดไปนะครับ part หน้าเราจะมาดูอีกที แล้วกันนะ โอ้โห โทนี่ดากอน เจอแต่เวลสูงๆ แต่ไม่เคยคิดจะจับ ไหนอีก ต้องการอีกแค่ สองบ่อ สองบ่อเอง เฮ้ย คนกันเองให้ให้กันหน่อยก็ได้ นั่นมันศพงู อืม บินไปบินมาผมบินออกมาตรงนี้แทนแล้วเนี่ย เฮ้ย airdrop ปะ ให้ตบหนึ่งที ตบอีกหนึ่งที ตบเอ้ย นี่ไง เจอพอดีเลย ฮะ ก็เก็บมาแล้วกันนะ ใช้โหลด อันนี้ หืม เขี้ยวของตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร แต่จำไว้ว่ามันอยู่สุด โอ้โห สุดนี่เลยนะ อืม ถ้ามันไม่เจอจริงๆก็ผมก็ไม่เอานะครับ เพราะว่ามันหายาก มันหาไม่ยากขนาดนั้นหรอกนะ แต่มันก็ยากแหละนะ สรุปมึงยังไงเนี่ย ผมยังไม่ได้มาหาฝั่งนี้เลย เดี๋ยวขอหาฝั่งนี้ก่อน ในที่สุดก็เจอแล้วบ่อสุดท้าย ตบหัวไปสี่ตัว ที่จริงเราควรจะจับแองเจโลด้วยนะครับ เอามาแบกเหล็ก โอเคลูกแม่ไรพ่อไม่รีบ ภารกิจเสร็จสิ้น กลับบ้านเรา ก่อนเราจะจบ part เราขอสครับเครื่องไอ้นี่ก่อน เครื่องเผาเหล็กใหญ่ ไม่หมดหรอกจริงๆ มีแต่หมูเนี่ย กินเยอะเหลือเกิน หมูสายแท้ง แท้งไม่แท้งไม่รู้ ที่รู้คือ หมูสายซับนะครับ ไม่แท้งแล้ว เลือดนี่ก็แท้งได้อยู่นะ หมูสายซับนะฮะ เอา ประตูอัดหน้า มา ลงไปเอาซีเมนต์ก่อน หม้อสอง มา เสียดาย หินหมด หม้อสองไข่มุกคิตตันมา ชืบวิ่งขึ้น เก็บ เก็บเข้าไป โอเค มา ดูกันว่าเราขาด อืม อืม อยากจะลองว่าไอชิปไฮ โพลิเมอร์เนี่ยไม่เท่าไหร่ โพลิเมอร์เนี่ยหาได้ แต่น้ำมันเนี่ยเลย มันหมด มันไม่มี ประเด็นคือมันไม่มีน้ำมัน เฮ้ย ก่อนไม่มีน้ำมัน ไม่อยากบินไปไหนไกลเลย เพราะ map เราเนี่ยแม่ง <laughs> แม่ง map แม่งเลี้ยกูใหม่เฉยเลย โอ้เนาะ อนาถเท โอเคนะครับ ก็ มา part นี้เราก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ โอเค เนื่องจากเราทำภารกิจรู้เรื่องใน part นี้ไปแล้ว นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ปุ่มข้างล่างนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับผม ลาก่อย